สิละบอก
สวัสดีค่ะ
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
สวัส
มันคืออะไร
มันคืออะไร
สวัสดีค่ะ ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกเขาส่งอะไรมาให้นะฝน
อ๋อมันมีแมนนะมาคอยซื้อเอานะมานี่
ฮะ
อ๋อ
ใช่ไหม
นี่เธอซื้อมาใช่ไหม
น่าจะ
เออ
จื้อไม่ได้
มันนานแล้วเธอซื้ออะไรมา
ซื้อหรือว่าเขาส่งมาให้
ไม่ใช่ ไม่ได้ซื้อ
พ่อก็ว่าอยู่ไม่ได้ซื้อถ้า
เขาไม่ได้ซื้อ
มันคืออะไร อ๋อเป็นสเปรย์
ไม่ใช่ยาแต้มสิวหรือเปล่า
อินคาออยล์
อืม เขาส่งมาให้
น้ำมันถั่วดาวอินคา
อืม
อืม
เขาแท็กมาอยู่
บอก
อืม
มีใบเสร็จรับเงินด้วย
อืม
อืม
มันคืออะไร
มันคืออะไร มันคืออะไร อืม
มันเป็นเป็นคนนะนะเป็น
มันคืออะไร
น้าฝนแกะ
คือหอมแท้ หอมเนาะ
เออดมเอาโควิดนะ
อืม หอม หอมเหมือนกลิ่นส้ม
<laughs>
หอมกลิ่นส้ม
ข้างในก็บ่ได้อันนั้นติ
ไม่ฉีดสเปร
อืม
ข้างในล่ะ
ย์แล้ว
เสียเปแล้วนะ
ข้างในมันบ่ติดสเปรย์
อืม โอ้ย
รับประทานครั้งละ สามถึงสี่ หยดพร้อมอาหาร
อืมเป็น
อืม หากินบ่เนี่ย
มันเป็นยาบำรุงมั้ง
อืม
กินติ
อินคาน้ำมันถั่วดาวอินคา
โอ้น้ำมันถั่ว
ใช่ เขาส่งมาให้
ดาวอินคาเนี่ยเขาเขามันก็เป็นเม็ดเด้มันบ่เป็นเม็ดเป็นหาเป็นหาแฉกนะแต่นะแต่เคยเคยกินบ่เคยกินอยู่เด้
อันนั้นเป็นขวด แต่ว่ามันเป็นยาบำรุงเลย
อืม
มันเป็นสารสกัดนะครับแต่
ใช่
เป็นเม็ดอยู่
อ่าเป็น
กินส้มนะนี่อันนี้เป็นน้ำให้หยดใส่น้ำ
อากิน อันดาวอินคาน่ะ search เข้าไปใน Google YouTube ก็ได้เขาปลูกนะเขาปลูก
ใช่
อืมเป็นเครือนะ
รับประทานครั้งละ
เขา
สามถึงสี่ หยดพร้อมอาหาร
เขาบอกว่าเขาเขาเอาฝากมาให้น้าฝน เห็นน้าฝนเป็นภูมิแพ้
โอ
อืม้
รักษา
น้าฝนเป็น
อ่
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้ รักษาภูมิแพ้
า อันนี้ใครใครชื่ออะไรอ่านอ่านให้หน่อย
ขอบคุณนะคะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อืม
เอ่อ
มีแต่ชื่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ส่ง
ขอบคุณ
มี
อ่าดาว
เอฟซี นะ
แต่ชื่อ
อินคา
คะ
สมาชิก
นี่
แม่นเราอยู่บ่
อ่า
ใช่ใช่ใช่เขาเห็นน้าฝนเป็นภูมิแพ้
คุณกัญญาพัฒน์เลิศประวัติ ขอบคุณนะคะเพิ่งเคยเห็น
นี่น้าฝน
หอมดี
ตื่นเต้นมาก <laughs>
อันนี้
เอาไว้เอาไว้ให้แม่กินด้วยขวดหนึ่ง
อืม
โอ้ยเอาไปกิน
มีมี
ไม่ให้น้าฝน
เถอะ
ให้น้าฝนทดลองนะคะ
มีใบเสร็จ มีใบเสร็จด้วยนะครับผม
นี่เดี๋ยวน้าฝนจะได้หายเป็นภูมิแพ้แล้วนะคะ
มีใบเสร็จด้วย ซื้อ ชื่อสมาชิกอ๋อแสดงว่าเขาเป็นสมาชิกอยู่
เขามีเขาเป็นซื่อสมาชิกเนี่ย
ซื้อ ซื้อสมาชิก
อันนี้อันนี้ตกลาวนะครับผม
อืม
มีสองขวด
มีสองขวดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ แพงอยู่เด้อนี่รวมส่งแปดร้อยบาทคุณเด้อนี่
แพงอยู่เด้อ
ใช่
นี่รวมส่งแปด
นี่
แก
ร้อย
เขาเขาเขาส่งใบเสร็จเขา
ก็ได้ยินอยู่เด้เขา เขาขายใน
อะไรมาให้น้าต่ายเยอะแยะเลย
เขาอ่อนขายในโทรทัศน์กับ
อืม
อันนั้นอยู่ดิ
อืม อ่า
ยศยศยศกินแล้วกันกินข้าวบ่
อืม
ไม่รู้เขาบอกวิธีอยู่ในในในไลน์เดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวจะให้น้าฝนดูนะคะ
อืม แก้ภูมิแพ้บ่
ใช่
อินคาออยล์น้ำมันถั่วดาวอินคา อืม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
แล้วมันหอม
อ่า
แต่แต่แต่จุดที่น่าสนใจคือมันหอม
เอฟซีใจดีนะครับ เอฟ ซี ใจดีเขาส่งมาให้
เขามองเห็นว่าน้ำฝนเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้
ให้ อืมเป็นภูมิแพ้ก็หอม
ต่อไปเราจะได้ชนะแล้ว
เออเอ
ใช่
<laughs>
อ นี่มะนาว
เออ แต่ที่นะ
มะนาว
แต่ที่สนุกกว่านั้น แต่ที่สนุกกว่านั้น
ก็
ต่อไปนี่เขาสิบ่ส่งหยังมาให้เขาสิส่งแต่อันนี้ล่ะ กันกระแทกนี่ล่ะ
ซื้อไว้แต่บ่กล้าบีบเพราะเจ้าของ
เอาวันน้าต่ายน้าต่ายไปไหนมาวันนี้เนี่ยเป็น
ไปไปซื้อพัดลม
ซื้อพัดลม
ไปซื้อพัดลมแล้วก็ไปช่วยงานแม่ผู้ใหญ่
เอ่อไปไปซื้อพัดลมมานะครับ
แล้วค่อยก็สิได้กลับ
แต่มาเช้านี้
คือมันเป็นโคตรแก้วบ่นี่
น่าจะใช่นะ
เอาบ่แล้วก็
แต่เดี๋ยวถ้า
มันก็เป็นขวด
เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้แม่
กลัวมันแตกเอาไว้เหมือนเดิม
ขวดแก้ว แต่ว่ามันหุ้มมันหุ้มได้
น้าฝนดูในไลน์นะคะ
หุ้มห่อหุ้มอันนี้
หุ้มมันพลาสติกบ่
เออหุ้มพลาสติกนะครับ
เอาเอาใส่ไว้คือเก่า
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยน้องฝนดีใจมากเลย
เออหาแต่ได้ได้นี่หาแต่ได้ได้นี่
เออ
เออ
อ้าวก็เคยได้น้ำเขาได้นี่
หาแต่ได้แค่ใดครับ ก็ อืมจริงๆนะฝนมีช่อง YouTube อยู่นะครับผม ช่อง YouTube ของน้าฝนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวน้าแตนเดี๋ยวน้าแตนจะดันให้แต่ว่าเป็นเป็นช่องอ่า
อืมน้าฝนก็มีช่อง YouTube ด้วยเหรอ
สมัครไว้เป็นชาติแล้วค่ะ
อ่าช่อง
<laughs> จำรหัสก็ไม่ได้
เป็นช่อง YouTube อ่าช่อง YouTube อะไรนะเกี่ยวกับการดู
ไพ่ยิปซี
ดูไพ่ยิปซีนะครับผม ก็น้าฝนก็เป็นคนชื่นชอบดูไพ่นะครับผม
อ๋อเขาบอกว่านี่ไงน้าฝนให้ให้จดไว้ด้วยนะว่าเริ่มใช้ตั้งแต่วันไหนนี่
อ๋อชื่อเขาชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษ
ก็ชื่อเจเจมจิม
เจม
เจมคุณเจมนะครับผมคุณเจมนะครับผมขอบคุณคุณเจม
เจมส์
โอ้แม่นเล่า
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
อะไรซื้อแล้ว
อ่าคุณเจมนะครับซื้อให้
นี่ เขาอยากให้น้าฝนทดลองใช้
ก็ เอาหน้าดำเร็วกว่าข่อยต้องหันมาทางพี่เดี๋ยวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนาแต่ด้วยครับเดี๋ยวนาแต่ไปอาบน้ำก่อน
โอ้ย อันหันมาทางผีจะไม่ผักเหลือมวะ
เพราะว่า นาแต่ตัดหญ้านะครับผมตัดหญ้าผสมขี้ตมเนี่ยนะ
ฮะเอียง
ตัดหญ้า สวนหวาย
โอ
ห้อยห้อย
สวนห้วายข่อยอันมันทั้งหกแน่ก็ก็เลยนั่นนะครับนาแต่ก็เลยไปตัดหญ้านะครับผมป๊าดอัน
จะมารอแถบ่กล่องหันไปทางผีจะมารอแถบ่
ข่อย เอ้ยคนมัก
กล่องหันมาทางผีจะมางามแถวะปากนิดจมูกหน่อยเพราะว่า อันนี้บ่แม่นแล้ว ปากนิดจมูกหน่อย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ปากเพ้อเวอร์อยู่
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ เดี๋ยวยังไง
เอาอันนี้บทที่เราว่านะ ทาแต้มสิวนะ
ใช่ ใช่
อันนี้คือว่าหยดหยดฟองอาหาร
สรุป คือทาแต้มสิวเหรอ อะไร นี่ให้น้าฝนอ่านแล้วนะคะ
แบตข่อยสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
แบตค่อยก็จะหมด สายชาร์จอยู่ไหนค่อยยืมหน่อย
ก็
สายชาร์จอยู่นี่
เอ่อไปยืมกับตาชาญก็ได้เพราะอันนี้ค่อยมีอันเดียวอันหนึ่งค่อยปันให้ตาชาญ
อืม
<laughs> ของตาชาญเหี่ยไปแล้ว
โอ้
ค่อยหลงเอาไปชาร์จไว้ที่ไหนวะเมื่อเช้านี้นะ
กินด้วยแล้วใช้ทาหน้าด้วย
อืม กินแล้วก็ใช้ทาหน้าสิวจะได้ยุบใช่ไหม
กินด้วยแล้วใช้ทาหน้าด้วย
อืม ให้น้าฝนอ่านให้เข้าใจ
ถ้าค่อยสวยแล้วค่อยจะมาบอก
ไม่ถ้าค่อยสวยแล้วค่อยจะมาบอกซะ
ขอบคุณนะคะ แต่
รู้วิธีใช้หรือยัง
รู้แล้ว
อืม
เจ้าก็แชร์มาให้ค่อยสิแม่
เออ แชร์เอาสิ
เอาอันนี้เครื่องค่อย อันนี้กระเป๋าค่อย
เออเอามา
เจ้าเอาโทรศัพท์เจ้ามายัดใส่กระเป๋าค่อย ค่อยก็สิเอามือสกุลได้นี่
อ๋อ
น้าต่ายผู้ไม่อ่านไลน์
ฮะ
ไลน์ค้างสามร้อยหกสิบ
ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นลายของไอ้นั่นค่อยก็เลยไม่ได้อ่าน มันลายต่างหาก วันนี้นะคะเราไปช่วยงานของ แม่ผู้ใหญ่นะคะ ยายจ่อยนะคะ ชื่อชื่อของแม่ไอ แม่ออฟนะคะ คือยายจ่อย <laughs> เราก็จะไปช่วยไปช่วยงาน แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆน้าต่ายจะไปอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านยายสมควรก่อน
เราบอกว่ารับสินค้าเราบอกเรานำเด้อ
นี่ เธอก็ไลน์ไปบอกเราหน่อย
ไลน์ในนี้เด้อ
อืม ตอนนี้รอก่อนนะ มาพักก่อนแป๊บหนึ่ง ก็คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะช่วงนี้ พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะ คนน่าจะเยอะ แต่ว่าคนก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก เพราะว่า <laughs> ห้ามคนคนเยอะ แต่ก็จะอาจจะมีญาติญาติมาเยอะหน่อยพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เอาไปเผาแล้วนะคะ
เอาไปฌาปนกิจแล้ว
เอาไปฌาปนกิจแล้วนะคะพรุ่งนี้ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะแต่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ